น่าจะชักตอนเช้ามืดอะค่ะ แม่อ้อมมาเช็ดน้ำลายให้แล้ว คือชักไม่เยอะอะ ก็เนี่ยอึไว้ในห้องนอนเดี๋ยวแม่อ้อมต้องล้าง คือชักไม่เยอะ ชักในห้องนอน เช้ามาก็เลยแบบ แต่ตาก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ วันนี้ตาไม่ค่อยเท่าไหร่ เดี๋ยวแม่ทำให้ลูก เดี๋ยวแม่ทำให้แล้วเดี๋ยวกินข้าว แป๊บหนึ่งนะ น่าสงสารจังเลยอะ ชักแบบเบาๆอะชักไม่มาก รอบนี้ชักห่างกัน10วัน แต่เป็นไม่มาก แต่ก็มีแบบ ฉี่ก็ไม่ได้ฉี่รดอะไรนะคะ มานอนค้างงิ่งงั่งงิ่งงั่งหิว ฝนเอ้ย นี่10วันเองนะคะเนี่ยรอบเนี้ยฉี่มาก แม่อ้อมก็ให้กินยานะคะ ยานี่คือให้กินตามปกติเลยอะก็คือตามเวลาเลยอะ จะไปฉี่มั้ง สงสารเดี๋ยวแม่ เต็ม ด้วย แม่ยังไม่ได้เก็บสัมภาระข้างในเลย ปล่อยนางก่อนแม่ไปเก็บสัมภาระข้างในก่อน เพราะว่าอึไว้ต้องเอาถอดมาล้างหมดเลย สีหน้าอาการยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ สีหน้าอาการยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ดีนะว่าแม่อ้อมมาเลี้ยงหลบฝนตอนที่ไม่ได้ทำงานแล้ว ถ้ายังทำงานอยู่นี่โอ้โหแย่มากเลย คงจะแบบสายอะไปทำงานสายอะนี่ดีนะแม่อ้อมไม่ได้ทำงานแล้ว เนี่ย คืออาการเขายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เดี๋ยวแม่อ้อมเก็บของก่อน ฉี่ด้วยค่ะ พอล้างแล้วถึงได้รู้ว่าหลบฝนฉี่ด้วย ไม่ใช่แค่อึอย่างเดียวเดี๋ยวแม่พิงข้างฝาก่อนลูก เดี๋ยวแม่เอามาพิงข้างนี้ ฝนจะทำอะไรฝนก็ทำไป พิงข้างนี้ก่อน สายตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไปเดี๋ยวแม่มาล้างให้อ๋อ มีตรงนี้อีกหน่อยนึงนี่นะ เดี๋ยวแม่มาทำให้ เอาที่สบายใจไปก่อนแล้วกัน แม่ล้างในบ้านนะคะก็เลยต้องมานอนตรงนี้เพราะว่าหลบฝนฉี่อึไปเยอะหอบแล้วเนี่ยหอบอยู่หอบ เนี่ย หอบเยอะ เพราะว่าเหนื่อยจากการที่ชักเมื่อคืน ชักน่าจะประมาณเช้ามืดนะคะแม่อ้อมก็ไม่รู้เหมือนกัน ไหนดูสิลูกเนี่ยชักแล้วน้ำตามันไหลเห็นไหมเนี่ย เพราะว่ามันเกร็งมากชักแล้วมันเกร็ง นี่ยังนอนหอบอยู่เลย10วันหรือว่าแม่อ้อมให้ขนม พอดีให้ขนมกินขนมที่เป็นไอไก่อบอ่ะ ก็ให้กินอยู่2วันติดกัน คือให้กินอะไรไม่ได้เลยอ่ะหลบฝนอ่ะ ต้องระวังมากๆเลยนี่อาหารที่แม่อ้อมซื้อมาวันนั้นน่ะ เนี่ยสงสัยต้องให้ยายไปอีกแล้วมั้งมันมีส่วนผสมของไก่แต่ว่ากินไปแค่ห่อเดียวไงเหลืออีก3ห่อแต่มันห่อละแค่โลครึ่ง แม่อ้อมต้องให้ยายไปอีกแล้วมั้งเนี่ย เพราะว่าหลบฝนจะไม่ค่อยอยากให้กินอ่ะ อะไรที่มันมีส่วนผสมของไก่อ่ะเราก็ไม่แน่ใจนะมันเป็นเพราะใช่ขนมหรือว่าใช่อาหารหรืออะไรอย่างนี้ไหมนะ เพราะว่าช่วงที่ไม่ค่อยได้กินของพวกเนี้ยมันก็จะไม่เป็นอ่ะแล้วเนี่ยช่วงเนี้ยคือมันหลายๆอย่าง เนี่ยนอนหอบ ฉี่เลอะเต็มไปหมดเลยล่ะค่ะทั้งไม้ทั้ง ที่พื้นแม่อ้อมล้างพื้นข้างในหมดก็เลยบอกให้มานอนหน้าบ้านก่อน หอบอะลูกเหรอโอ้ยน่าสงสารหอบแต่วันนี้ตาไม่ค่อยขวางค่ะคือก็เป็นเยอะนะแต่ตาก็ไม่ค่อยขวางนะ ตาก็ไม่ค่อยขวางเท่าไหร่ไหนดูตาสิลูกฝนแม่ดูตาสิไหนลืมตาดิฝน ก็คงจะ เหนื่อยแล้วก็ทรมานอ่ะนะเวลาเป็นอ่ะนะ เวลาเป็นมันจะเหนื่อยแล้วมันก็จะทรมานอ่ะ นะลูก แล้วเนี่ยตัวก็เลอะด้วยนะเนี่ย ตัวอุ่นๆวันนี้เอาฝนหัวอุ่นๆนะลูก หัวอุ่นนะลูก หัวร้อนมากเลยอะ หัวร้อนอะ เนี่ยน่าจะเลอะฉี่ หัวร้อนนะลูกทำไมหัวมันร้อนนะลูก หัวมันร้อนๆอ่ะ แม่จะไปซื้อของกินนะเนี่ย หัวอุ่นๆเนี่ยคราบน้ำลาย ยังมีอยู่เลยเนี่ยค่ะ เช็ดไปแล้วก็ยังมีอยู่ จะอาบน้ำให้ก็ไม่ได้นะเพราะว่าเพิ่งจะฟื้นมาเราก็ไม่อยากอาบให้วิ่งแล้วเหนื่อยอีก เดี๋ยว ไปดูอีก 2-3 วันก่อนลูกแต่อาทิตย์นึงช่างมันเถอะเดี๋ยวอาทิตย์นึงก็อาบก็ได้เดี๋ยววันศุกร์ก็อาบแล้วลูกนี่วันจันทร์ น่าสงสารลูกเอ้ยแม่ไปซื้อของกินก่อนนะครับลูก นอนพึ่งแดดไปก่อนลูกครับ